สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับกิจกรรมประจำเดือนมีนาคม วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสมีกิจกรรมอะไรกันบ้างไปดูกันนะคะ วันที่สอง วันพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย รองผู้อำนวยการพร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่หนึ่งวันที่สาม กิจกรรมประกอบด้วย นักศึกษาสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น จัดกิจกรรมโครงการจิตอาสาปรับภูมิทัศน์อาคารละหมาด โรงเรียนบ้านสลายอ หน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลก เปิดการเรียนการสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิทยาลัยชุมชน ช่างตัดเย็บเสื้อผ้าสร้างสรรค์จากผ้าปาเต๊ะ ภายใต้ศูนย์เรียนรู้ผ้าปาเต๊ะ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ณ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหมู่หนึ่งบ้านสลายอ วันที่สี่ประชุมอนุกรรมการวิชาการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชันผา สำนักส่งเสริมอาชีพและการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดโครงการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ภาษาเจ๊เห ในกิจกรรมสืบค้นและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ภาษาเจ๊เหและศิลปวัฒนธรรม ในชุมชนที่มีการใช้ภาษาเจ๊เห ณ ห้องประชุมทองอุไร วันที่ห้า กิจกรรมประกอบด้วย การประชุมบุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชันผา ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ หก หน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลก เปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรวิทยาลัยชุมชน ช่างตัดเย็บเสื้อผ้าสร้างสรรค์จากผ้าพาเต๊ะ ณ อุทยานผ้าปาเต๊ะ บางโงเปาะเลง อำเภอสุไหงโกลกวันที่สิบประกอบด้วย นักศึกษาสาขาวิชาการพัฒนาเด็กปฐมวัย ได้จัดกิจกรรมโครงการจิตอาสาเติมสีสันห้องเรียนให้น้องอนุบาล ณ โรงเรียนบ้านจีนงา สำนักส่งเสริมอาชีพและการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดกิจกรรมเวทีประชาคมเพื่อสร้างความเข้าใจในการดำเนินโครงการในพื้นที่ตำบลสุไหงโกลก ภายใต้โครงการพัฒนาและยกระดับทุนฐานดำรงชีพ ห้า มิติ โดยมีนายกเทศมนตรีสุไหงโกลก นางสุชาดาพันนารา เป็นประธานในพิธีเปิดณห้องประชุมเทศบาลตำบลภาเสมัตวันที่ สิบสาม สำนักส่งเสริมอาชีพและการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดกิจกรรมสำรวจศักยภาพชุมชนพื้นที่เป้าหมายในโครงการเสริมศักยภาพผู้นำชุมชนในการรับมือสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ณ หมู่ที่สี่ ชุมชนบ้านโกโก และในวันที่ สิบห้า ในหมู่ที่สอง ชุมชนบ้านลำพู โดยมีผู้นำชุมชนบัณฑิตอาสา อสม ร่วมพูดคุยถึงการบริหารจัดการชุมชนในกรณีน้ำท่วมใหญ่ในครั้งที่ผ่านมา เพื่อเป็นข้อมูลแนวทางในการรับมือสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต วันที่ สิบห้า สำนักวิชาการโดยกลุ่มงานกิจการนักศึกษาจัดกิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์ ณ สนามหอประชุมกระจูด วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส สำนักส่งเสริมอาชีพและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งทีมช่างตัดเย็บเสื้อผ้า ทีม เอส เอ็น Design ที่ได้รับการฝึกอบรมจากศูนย์แฟชั่นดีไซน์ เพื่อเข้าร่วมการประกวดออกแบบเครื่องแต่งกายจากผ้าบาติก และนำเสนอผลงานการออกแบบชุดภายใต้โครงการยกระดับองค์ความรู้ผลิตภัณฑ์ผ้าท้องถิ่น เพื่อเสริมเศรษฐกิจฐานรากจากการท่องเที่ยวชุมชน ณ ห้องประชุมทองอุไร วันที่ สิบหก วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเข้าร่วมพิธีบวงสรวงพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชศาลที่ประทับพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ วัดเขากง วันที่ สิบเจ็ด สำนักส่งเสริมอาชีพและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้เปิดหลักสูตรการนวดแผนไทยเบื้องต้น สามสิบ ชั่วโมง ณ ห้องปฏิบัติการอาชีพ สอง ศูนย์การเรียนรู้แพทย์แผนไทย ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า สำนักส่งเสริมอาชีพและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้จัดอบรมการให้บริการและการแนะนำการใช้อุปกรณ์และการบำรุงรักษา ภายใต้โครงการแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตด้านอาหารเพื่อพัฒนาทักษะและส่งเสริมเศรษฐกิจ ณ อาคารกระจูด วันที่ สิบเก้า หน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะเข้าร่วมโครงการอบรมให้ความรู้การบริหารจัดการขยะมูลฝอยในชุมชน และได้ประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พร้อมลงพื้นที่พิสูจน์ทราบสำรวจฐานทุนทรัพยากรธรรมชาติและวิเคราะห์ศักยภาพของชุมชนของเป้าหมาย ในพื้นที่ตำบลรือเสาะออก ภายใต้โครงการพัฒนาและยกระดับทุนฐานดำรงชีพ ห้า มิติ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนจังหวัดนราธิวาส ณ หมู่ที่หนึ่ง บ้านบาลูกา และในวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด ณ บ้านกาโดะ บ้านปลายนา บ้านลาเมาะนอก และบ้านลาเมาะใน วันที่ ยี่สิบ สำนักส่งเสริมอาชีพและการเรียนรู้ตลอดชีวิตลงพื้นที่สำรวจศักยภาพกลุ่ม เพื่อใช้เป็นแนวทางออกแบบกิจกรรมเวิร์กช็อป ภายใต้โครงการสร้างสรรค์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อเสริมศักยภาพเศรษฐกิจฐานราก ณ วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตร ตำบลโคสิต วันที่ ยี่สิบสอง นักศึกษาสาขาการจัดการรุ่น หกหก ได้จัดกิจกรรมนิทรรศการแสดงผลงานและนำเสนอแผนธุรกิจในรายวิชาการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจชุมชน โดยได้นำสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆจากชุมชนมาจำหน่าย ณ อาคารหอประชุมกระจูด หน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลกจัดโครงการศูนย์เรียนรู้ผ้าปาเต๊ะเพื่อการพัฒนาศักยภาพคนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ในกิจกรรมที่ สี่ อบรมเชิงปฏิบัติการ งานพิมพ์ผ้าปาเต๊ะสร้างสรรค์ ณ หน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลก หน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะจัดกิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะ วันที่ ยี่สิบสี่ ประชุมสภาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชันผา สำนักวิชาการจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนวิทยาลัยชุมชนสีเขียวสู่ความยั่งยืน ตามกรอบ ยู ไอ Clean Metric World University Ranking ณ หอประชุมปกากอง วันที่ ยี่สิบห้า สำนักส่งเสริมอาชีพและการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดหลักสูตรการประคบและอบสมุนไพรเพื่อส่งเสริมสุขภาพ ณ ห้องปฏิบัติการ สอง อาคารหลักสูตรระยะสั้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด สำนักส่งเสริมอาชีพและการเรียนรู้ตลอดชีวิตจัดโครงการส่งเสริมการเตรียมความพร้อมของประชาชนจังหวัดนราธิวาสเพื่อก้าวสู่ผู้สูงวัยยุคใหม่ที่มีคุณภาพประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการลงพื้นที่ดำเนินกิจกรรมสำรวจข้อมูลเชิงลึกเพื่อพิสูจน์สถานภาพเชิงลึกและความต้องการความจำเป็นในการพัฒนาหลักสูตรการเตรียมความพร้อมเข้าสู่วัยผู้สูงอายุยุคใหม่ที่มีคุณภาพณบ้านกองตันตำบลศาลาใหม่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กิจกรรมประกอบด้วยสำนักวิชาการจัดกิจกรรมสัมภาษณ์นักเรียนที่เข้ารับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ สาขาวิชาเกษตรและการแปรรูป ณ ห้องประชุมทองอุไร หน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะจัดการประชุมแบบมีส่วนร่วมสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอรือเสาะภายใต้โครงการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรและการสร้างมูลค่าเพิ่มจากผลิตภัณฑ์สมุนไพรสู่การสร้างคุณค่าอย่างยั่งยืนณวิสาหกิจชุมชนกะโกะฟาร์มเกษตรผสมผสานตำบลเรียง วันที่ ยี่สิบแปด วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเข้าร่วมโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมสวนะศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชนจังหวัดนราธิวาสณวัดชนธาราสิงเหตำบลเจ๊เหอำเภอตากใบวันที่ ยี่สิบเก้า การสอบปลายภาคของนักศึกษาอนุปริญญาประจำภาคการศึกษาที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจัดสอบพร้อมกันที่หน่วยจัดการศึกษาอำเภอเมือง หน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะ และหน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลก หน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลกได้ทำการฝึกอบรมหลักสูตรพัฒนาทักษะอาชีพหลักสูตรภาษาจีน แปดสิบ ชั่วโมงณศูนย์ฝึกอาชีพสำนักงานหน่วยจัดการศึกษา วันที่ สามสิบเอ็ด วันพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้ารองผู้อำนวยการพร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะพานพุ่มดอกไม้สดเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อราษฎรและแผ่นดินไทยและร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงทำนุบำรุงประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมสลามัตฮารีรายออีดินฟิตรีเทศกาลเฉลิมฉลองเยี่ยมญาติและบรรพบุรุษหลังสิ้นสุดเดือนรอมฎอนขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขนะคะค่ะนอกจากนี้บุคลากรวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสลงพื้นที่จัดทำ Family Profile กองทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่ที่รับผิดชอบในอำเภอต่างๆในจังหวัดนราธิวาสกิจกรรมหน้าเสาธงเคารพธงชาติไทยรักชาติศาสตร์กษัตริย์ณบริเวณเสาธงสำนักบริหารงานวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสขอแสดงความยินดีกับอาจารย์สาครปานจีนครูตำแหน่งวิทยาฐานะครูชำนาญการที่ได้รับแต่งตั้งให้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะและพบกันใหม่ในเดือนเมษายนนะคะสวัสดีค่ะ